เห็นบอกว่าบางเพลงนี้ร้องไม่ได้แล้วเลย
อืม ตลอดมาเวลาร้องมันจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันมากครับมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องของคนอื่นด้วยซ้ำไป
ค่ะ เหมือนเรื่องเล่า
ใช่ครับมันเป็นเรื่องเล่าแต่อยู่มาวันหนึ่งแค่ประโยคเดียวก็ร้องไม่ได้
อย่างเพลงอะไรคะที่รู้สึก
อยู่ไปไม่มีเธออย่างเงี้ยครับ
ใจฉันอยู่กับเธอก็เป็นเพลงหนึ่งที่ฟังแล้วรู้สึกแบบ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดเพลงนี้ใน Green Wave นะคะจะรู้สึกเลยว่าปูจะยังไหวอยู่ไหมนะปูโอเคอยู่ไหมนะเพราะเพลงนี้มันเป็นเหมือนกับทุกท่อนเพลงตั้งแต่ท่อนแรกถึงท่อนสุดท้าย
แต่มันเป็นเพลงฮิตนะพี่ปูไม่ร้องก็
ค่ะ
ใช่
ไม่ได้ไหมอะไม่ร้องเดี๋ยวเจ้าภาพไม่จ่ายเงินนะ
ไม่ได้เลย
โอ้แล้วทำยังไงอะคะ
<laughs> ไม่ได้เลยแล้วเป็นเพลงที่คนจะต้องขออยู่ตลอดครับทุกครั้งที่ไปเล่นคอนเสิร์ต แต่ว่าเราก็ต้องขอเขาคืนว่าถึงท่อนนี้ผมร้องไม่ได้นะครับขอร้องให้หน่อย
เอาให้คนดูช่วยร้อง
ใช่ให้คนดูช่วยร้อง
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันไปคอนเสิร์ต ในแต่ละครั้งก็จะมีคนเข้ามาแบบสู้ๆนะพี่หรือว่าให้กำลังใจอะไรเงี้ยตลอดบางคนถือรูปมาแบบเป็นรูปคู่นะฮะมันไม่ใช่เป็นรูปแบบว่าหรือโปสเตอร์แบล็คเฮดแล้วนะเป็นรูปคู่ผมกับนุ๊กผมก็
ค่ะค่ะ
เป็นวัฒนธรรมที่แปลกดีนะตอนนี้
พี่ว่าความรักจากแฟนคลับก็เป็นความรักหนึ่งที่ประคองหัวใจของปูอยู่นะไม่ว่าเขาจะแสดงตัวหรือเปล่าก็ตามทีเพราะเพลงของเราก็ทำให้เขาเคยสุขเคยมีเพื่อนร่วมร้องไห้กับเพลงนี้ร้องเพลงยืนยันแล้วมันมีความอินร่วมกันเพราะฉะนั้นปูคงเป็นส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์ของความสุขด้วย
ครับ ใช่
คราวที่แล้วที่มาค่ะเราคุยกันเรื่องหนึ่งถึงเรื่องของการแบบปูบอกว่าอยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง
ค่ะ
ใช่
แต่วันนี้พื้นที่ส่วนตัวเยอะมากเลย
เยอะไป <laughs> คือเวลาเราอยู่กัน24 ชั่วโมงอะครับมันอยู่กัน ไปไหนทำอะไรเราก็จะไปทำด้วยกันตลอด
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบว่าไม่มีพื้นที่ส่วนตัวในณเวลานั้นที่ผมบอกก็คือ คิดงานหรือว่าบางทีอ่ะผมจะ ฟังเพลงอะไรเงี้ยครับมันก็จะต้องแบบเป็นการฟังเพลงที่ฟังเพลงเพื่อให้ก่อให้เกิดผลงาน ชิ้นต่อไปอะไรเงี้ยก็เลยมันต้องใช้เวลาช่วงเช้าของตัวเองหรือว่าเวลาสรุปเพลงเขียนเพลงให้จบ
ค่ะ
ก็จะใช้เวลาช่วงเช้าๆก็อันนั้นเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เราได้มีตอนช่วงเช้าในตอนที่มีเขา
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือแบบ ว่างมากครับ <laughs> พื้นที่ส่วนตัวเยอะเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามัน
ค่ะ
ก็ อยู่ในพื้นที่ที่ใช้ความคิดอะไรไม่ได้เลย เราจะคิด
หมายถึงว่าตอนนี้ก็คือยังทำงานอะไรไม่ได้
คืองานเขียนนะครับอะไรเนี้ยมันยังยากอยู่ครับเพราะมัน จะไปสุขมันก็สุขไม่สุดจะไปทุกข์มันก็ทุกข์ไม่ได้เพราะว่ามันก็
เราเป็นแผลใหญ่อยู่
ใช่ครับเป็นแผลใหญ่อยู่แล้วก็มันก็อาจจะเป็นความทุกข์ที่ ดึงมาในโหมดส่วนตัวมันก็เลยแบบยังงานเขียนยังยากอยู่ครับ
พี่ว่าตอนนี้ถ้านุกซี่ดูอยู่ฟังอยู่อ่ะพี่ว่าน้องคงแบบเห็นไหมล่ะอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวดีนะ <laughs> ก็คงจะแบบมีความสะสมใจอยู่นะ ก็คงจะมีอารมณ์แบบนี้ไงล่ะพี่ปูเห็นไหมอยากมีพื้นที่ส่วนตัวดีนะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตอนนี้อย่างเงี้ย
ตอนนี้มีเพียบ เต็มไปหมดเลย
ค่ะ